สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกัน อี พี ที่ เจ็ดสิบแปด นะคะพี่ กับลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงิน เบอร์โทร ศูนย์หกห้าเก้าเจ็ดสี่หนึ่งห้าสองหนึ่ง นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกห้าเก้าเจ็ดสี่หนึ่งห้าสองหนึ่ง ค่ะ สแกน คิว อาร์ โค้ดมาเพิ่มเพื่อนกันได้นะคะพี่ ต่อไปรายการที่หนึ่งนะคะ เนี่ยนะคะ รายการที่หนึ่ง อ่า เดี๋ยวน้องซูมก่อนนะคะพี่ อันนี้มาชม จอบเสมาหลวงพ่อไปนะคะพี่ นี่นะคะ ชัดไหมคะพี่ นี่นะคะ รายการนี้รายการที่หนึ่งร้อยไอหนึ่งร้อยนะคะ นี่นะคะพี่ชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวน้องปรับใหม่ นี่นะคะ ตรงนี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะพี่ น้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะ น้องไม่มีเก็บปลายทางนะพี่นะ น้องขอคนพร้อมโอนนะคะพี่ ต่อไปรายการที่สองนะคะ อันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตาหน้าศึกนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่ค่ะ ตรงนี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ อันนี้จะเป็นชินราชหลวงปู่เผือกนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ นี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ น้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ นี่ อันนี้จะเป็นพระกุนะคะพี่ นี่นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ นี่นะคะ ตรงนี้เราเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ อันนี้ จะเป็นสังกัจจายวัดสุทัศน์นะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะคะพี่ ช่วยน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้สวยนะคะพี่ สวยหน้าตาคมเลยนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ อันนี้จะมา อ่า อันนี้จะเป็น อะไรนะ พระเชียงรุ้งนะคะพี่ นี่นะคะ เดี๋ยวน้องจะเรียกกรอบโบราณนะคะพี่ นี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ พระแปลกนะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นจอบเล็กนะคะพี่ นี่นะคะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่ ชัดไหมคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ นี่ค่ะ องค์นี้น้ำเปิดที่หนึ่งร้อยนะคะพี่ น้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย สวยแบบนี้นะคะพี่ ไม่มีตำหนินะคะพี่ นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ องค์นี้น้ำเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ อืม ต่อไปรายการที่เก้านะคะ จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่ค่ะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ เนื้อแบบนี้เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ อันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่ เนื้อย่นย่นยับยับแบบนี้เลยนะคะพี่ เนี่ยความเก่า นี่นะคะ ตรงนี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะพี่ ชัดไหมคะ ถ้าไม่ชัดยังไงทักสแกน คิว อาร์ Code มาเพิ่มเพื่อนกับน้องได้นะคะ ตรงนี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้เป็นพระกุพระโบราณนะคะพี่เนี่ย นี่นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะ ช่วยน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะคะพี่ องค์นี้น้องเปิดที่หนึ่งร้อยนะคะ น้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะ น้องไม่มีเก็บปลายทางนะคะพี่ น้องย้ำก่อนนะคะพี่ น้องขอคนพร้อมโอนนะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่คาบกูแบบนี้เลย นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ นี่ ตรงนี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ น้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ น้องว่าสวยไปอีกแบบนึงนะคะ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ แล้วค่อยรับกันไปนะคะ น้องขอคนพร้อมโอนนะคะ อย่าปิดพระน้องเล่นนะคะพี่ จำหมายเลขกับแคปหน้ารูปให้ตรงกันนะคะพี่ เพื่อความว่องไวก็จำหมายเลขให้ได้อย่างเดียวก็ได้นะคะพี่ เดี๋ยวน้องมาไล่ถ่ายรูปให้นะคะ นี่นะคะ เพราะบางทีน้องออกไปข้างนอกนะคะ แบบไปหาพระอะไรอย่างเงี้ย เพราะน้องก็ไม่ได้เอากล่องพระไปด้วยก็เลยไม่รู้ว่าหน้าพระองค์นี้ลำดับที่เท่าไหร่นะคะพี่ องค์นี้น้องเปิดที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่ มีคราบกรวดคราบเม็ดทรายแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ นี่ หล่อโบราณก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะพี่ อ่า จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อผงนะคะพี่ นี่ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่ หน้ายิ้มเลยนะคะพี่ ยิ้มรับทรัพย์นะคะ นี่ สวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่ จะมีเม็ดแรกอยู่ที่ศีรษะนะคะ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลย องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เนี่ยจะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่ น้องไม่ทราบว่าพี่ๆชอบไหมเนื้อแบบนี้นะคะพี่ น้องได้มาแต่ละรอบจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะคะพี่ นี่นะคะ ตรงนี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะคะพี่ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะคะพี่ นี่ เก่าๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ นี่นะคะ ถูกใจแล้วก็รับกันไปนะคะพี่ ตรงนี้น้ำเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หน้าปีศูนย์ห้านะคะพี่ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่นะคะ ชัดไหมคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ นี่ สวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ องค์ต่อไปองค์ที่ยี่สิบนะคะ อันนี้จะเป็น อ่า หลวงปู่หมุนนะคะพี่ อันนี้จะเป็นพระแถวทางภาคใต้นะคะ นี่นะคะพี่ สวยๆ งามๆแบบนี้เลย นี่นะคะ สภาพสมบูรณ์นะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ สวยๆแบบนี้ มารับที่น้องได้นะคะ ปิดที่น้องได้เลยนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ นี่อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะ นี่นะคะ วันนี้พิมพ์พิมพ์ขี้ตาเหลือน้อยมากเลยนะคะพี่ นี่นะคะ นี่ เก่าๆแบบนี้เลย องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะ นี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ๆ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลย นี่จ้ะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ อันนี้ก็มาเป็นมาเป็นพิมพ์ขี้ตาอีกนะคะพี่ นี่นะคะ นี่ค่ะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ น้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะ น้องขอคนพร้อมโอนนะคะพี่ น้องไม่รับเก็บปลายทางนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะพี่ อันนี้จะเป็น กิ่งราชการนะคะพี่ นี่นะคะ อันนี้องค์ใหญ่นะคะพี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะพี่ ไม่มีที่ไหนแล้วเก่าแบบนี้นะคะพี่ มีที่น้องที่เดียวเลยนะคะ นี่นะคะองค์นี้ต้องเปิดที่หนึ่งร้อยนะคะ ใครอยากได้พิมพ์แปลกๆทักหาน้องได้นะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ อันนี้ จ้ะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่ อันนี้จะเป็น พิมพ์ขี้ตาน้องไม่ทราบผีชายนะคะพี่ นี่นะคะ น้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่นะ เนี่ย ชัดไหมคะ นี่นะคะ สวยๆงามๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นจอบหน้าศึกนะคะ นี่นะคะ จอบใหญ่หน้าศึกแบบนี้เลยนะคะพี่ หน้าสวยๆยังไม่ได้มานะเดี๋ยวเผื่อน้องจะดูพรุ่งนี้นะคะ ตอนเช้าน้องต้องออกหาพระก่อนนะคะพี่ นี่นะคะ ตรงนี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ อ่าจะเป็นพิมพ์นิยมนะคะ นี่ หน้ายิ้มแบบนี้เลย หน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่ค่ะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะคะพี่ นี่นะคะ ตรงนี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะพี่ น้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะพี่ อย่าลืมกดอ่าจดเลขให้ตรงกับพระด้วยนะคะพี่เพื่อความว่องไวนะคะ เพราะเวลาน้องออกไปข้างนอกเนี่ยน้องจะได้รู้ว่าองค์ไหนอยู่ไม่อยู่นะคะพี่ น้องไม่ได้เอาตลับพระออกไปด้วยน้องย้ำนะคะพี่ ช่วยแคปเบอร์แอร์บอกเบอร์น้องด้วยนะคะ ต่อไปรายการยี่สิบเก้านะคะ อันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ นี่ค่ะ น้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ อ่า วันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ วันนี้จะพิมพ์นิยมหลายองค์หน่อยนะคะพี่ นี่ค่ะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ จะมีเม็ดแร่ที่ศีรษะนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้น้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะพี่ วันนี้น้องขอจบ อี พี ที่เจ็ดสิบแปดไว้ณที่นี้นะคะพี่ น้องขอฝากลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงิน เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ด้วยนะคะพี่ สแกน คิว อาร์ Code มาเพิ่มเพื่อนกันได้นะคะพี่ วันนี้น้องจบ อี พี ที่เจ็ดสิบแปดไว้ณที่นี้นะคะพี่ สวัสดีค่ะ